สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำห่อนแล้วจะเด้อผู้บอกว่าจะฝากสิกินหยังมื้อนี้นะคะ หาเนี่ยอยู่ผู้เดียวนำนะคะจักสิเฮ็ดหยังกิน ได้นี่ละค่ะ ได้นี่แหละค่ะ เมนูได้นี่ละค่ะอ่ะกินแบบง่ายๆเนาะผักก็บ่ได้ใส่ด้วยค่ะผักก็บ่ได้ใส่นะคะ ผักก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะ อยากแบบนี้ค่ะ อยากสดฮ้อนๆมื้อนี้อยากสดฮ้อนๆค่ะ อยากสดฮ้อนๆก็เลยกินก่อนนะก็เลยว่าไปเสียบกาน้ำร้อนมากก็เลยนี่แหละ <coughs> นี่แหละค่ะ เอาแบบว่าวิถีเด็กหน่อยมหาลัยเนาะนะ <laughs> วิถีชีวิตของเราก็แล้วแต่เนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย ตามนี่แหละค่ะ ตามนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อให้มันอ่ะอันนั้นก่อนเพราะว่าน้ำมันห่อนแห้งบ่ได้เอาฝาปิดมาจ่อย เดี๋ยวเราถ่าจังหน่อยก่อนค่ะให้มันอ่ะอันนี้ก่อน เย็นตาโฟจ้ะ เดี๋ยวถ่าจังหน่อยก่อนเนาะจะมากินกันค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อบาที่นี่เส้นอ่าได้ที่แล้วค่ะเส้นเพิ่นได้ที่แล้ว เห็นบ่คะเห็นอ่านี่เนาะเส้นได้ที่เรียบร้อยแล้วจ้ะมาม่าเย็นตาโฟจ้า อืมแซ่บค่ะ แซ่บมากเลย มาจ้ามากินน้ำกันมากินน้ำกัน นี่แหละค่ะ นะคะแซ่บบ่เดี๋ยวเด้อปลาหัวกล่องไว้ก่อนมันคืออ่ะบ่เห็นหัวเจ็บฝะ <laughs> อ่าแซ่บแซ่บจ้าแซ่บจ้าอ่ะมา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 กินน้ำกัน นางอ่ะตากอากาศอยู่ข้างนอกมาเบิ่งเขาเจ้าไถสวน ก็เลยอันหากินแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะมีหยังก็กินไปละค่ะ แม่นบ่คะแม่นบ่วะจับไม่ตะเขียบกับพีชบาทที่ดิ <laughs> เอาทั้งหัวไปสิไปจิ้ม โอ้ยเนาะเจ้ฟ้าเอ้ยบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังเจ้ฟ้าสิกินมาพริกน้ำได้นี่ค่ะกากับพริกน้ำเป็นคนที่มากินแบบนี้เลยค่ะเห็นแบบเผ็ดอ่อนค่ะ มักกินเผ็ดค่ะ มาจ้ามา มากินน้ำกันแซ่บค่ะ มันเป็นทางผ่านนะคะรถผ่านไปผ่านมา เป็นซอยอยู่ค่ะแต่ว่ารถหักหลาย เพราะว่า ทางผ่านลงไปนี่มันจะเป็นรีสอร์ท จะมีรีสอร์ทด้วยนะคะ ถามพี่ออนก่อนจ้ะ แซ่บมากเลยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แต่เผ็ด <laughs> เผ็ดแห้งค่ะ เผ็ดเราเผ็ดมีมะแข่งนี่กัดมะแข่งนี่น้ำกัน มะเขือพวง แซ่บค่ะมาเลยจ้า กินไปนั่นแหละ พอหอดคำ อยู่ผู้เดียวย่ายกับอยู่ ขายพีน้ำค่ะ ผู้ถามเพิ่นบอกว่า กินมะเพียกอ่ะมันสิแข็งแรงมันสิอายุยืนเนาะ กินเพชรได้อ่ะ เย็นตาโฟ มาม่าเย็นตาโฟค่ะ มาแข่งค่ะ อิ่มค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจไก่ก็อาจทักมาหาเจ้ฟ้าได้นะคะ เจ้ฟ้ายินดีต้อนรับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ